สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม Minecraft นะครับ ตัดจาก EP ที่แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาทำบ้านกันนะครับ นี่เห็นไหม ตั้งเสาแล้ว ตอนนี้ตั้งเสาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ตั้งเสาแล้วนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ในคลังก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับผม เพราะว่าเตรียมเท่าที่มี ของอาจจะไม่พอนะครับ ของอาจจะไม่พอเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะต้องกลับไปที่บ้านไปเอาต้นไม้มาอีก สาม สี่ ครบแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ผิด มันทาง หนึ่ง สอง สาม เออ นี่มันไม่สวย ต้องเอาใหม่ แล้วนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ทีนี้เราก็จะตั้งเสาเข็มแล้วนะครับ เสาธรรมดานี่แหละครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่มุมนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วเราก็จะวางแถบนะครับ เป็นหลังคานะครับผม โอเค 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 ไม่ใช่ ไม้ไม่พอ ไม้ไม่พอ ต้องกลับไปเอาอีกนะครับ ถึงจะพอ กระตุกกระตุกหน่อยๆนะครับ ความเดิมจากคลิปที่แล้วก็ ไปลงเหมืองนะครับผม แต่วันนี้ยังจะไม่ทำฟาร์ม ยังจะไม่ฆ่าสัตว์ เพราะว่าอาจจะ มีทำสิ่งต่างๆอีกนะครับผม อย่างเช่น ลงไปหา อย่างเช่น enchant หรือของดาบนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ enchant นะครับ นี่ครับนี่ไม้เยอะเลยครับเพราะว่าตัดไปเยอะมาก ของฟูเยอะของฟูนะครับ ฟูมากๆนี่เนื้อ เก็บเอามาแล้วเราก็ต้อง ไปทำต่อโอเคได้เวลาลุย ลุยครับผม เราต้องการทรายนะครับผมนะไป เอาทรายมาทำเป็นกระจกโอเคครับ โอเคนะครับผมน่าจะยังไม่พอต้องการอีกเพราะว่าในอนาคตอาจจะได้ มีการทำบ้านที่หลังใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาอีกสักนิดนึงก็ได้ครับ ได้เวลาแล้วนะครับผมไป เผา เสียงดนตรีในเกมเพราะมากเลยครับ คือ การตัดต่อของผมเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าผมตัดต่อไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับผมขอกำลังใจหน่อย ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วผมก็จะศึกษาเพิ่ม ตัดนู่นตัดนี่ทำนี่อาจจะใส่เพลงหรือใส่ sound effect ต่างๆหรืออะไร อย่างนี้อีกนะครับ แล้วผมก็จะพัฒนาขึ้นเพื่อให้คนติดตามได้เยอะ โอเค ของในคลังถือว่าเยอะอยู่ครับพอสมควรเลย โอเคครับผม ไปทำบ้านต่อ let's go นี่นะครับบ้านของผมนะต้องมาทำต่อครับไม่งั้นมันไม่เสร็จ วางมา1 2 3 4โอเค1 2 3 4 1บ้านนี้จะเป็นบ้านต่ำนะครับผม อาจจะไม่สูงมาก เพราะว่ามันดูแบบน่ารักและคลาสสิกดีนะครับ บ้านหรูๆที่ทำกันครับในคลิปต่างๆที่ผมเห็นนะ มันน่าเบื่อมันเบื่อมากๆ ก็เห็นคนดังๆเขาทำนะแบบมันใหญ่เกิน คือมันสวยก็จริงแต่ว่ามันน่าเบื่อ นะครับ ทุกคนเข้าใจความรู้สึกไหมมันแบบมันน่าเบื่อ บ้านเล็กๆหลังเล็กๆกระต๊อบเล็กๆอย่างเงี้ยมันแบบมันดูแบบ มีชีวิตชีวานะครับ ภายในเกมอุ๊ยไม้หมด เดี๋ยว EP หน้า ผมว่า ผมจะเริ่มทำเอาชีวิตรอดใหม่ นะครับ ผมจะเริ่มเอาชีวิตรอดใหม่เพราะว่า เอาจริงๆผมก็มีบ้างนะเสกของ เนี่ย มีดาบและโต๊ะนู่นโต๊ะนี่ผมก็มีบ้างนะที่เสกของออกมา เพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาครับในการหาเพราะว่าผมต้องทำงานด้วย ทำโน่นทำนี่ โอเค ไม้เอาไปอีกปึ๊บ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 โอเค เฮ้ยมืดแล้วอะต้องขอตัวนอนก่อน ผมต้องรีบนอนเพราะว่า ถ้าไปทำตอนนี้ตายแน่นอนตายยังเขียด monster ฆ่ากูตาย นอนก่อนครับ ตื่นเช้าอันแสนสดใสแต่เวลาลุย เห็นไหม ทีนี้ไว้ทำต่อ เนี่ยถ้ามองไกลๆนี้สวยนะครับมันดูคลาสสิกดี ตัดก่อน ตัดแป๊บ นี่เห็นไหม โอเคเราจะมาทำต่อนะครับ1 2 3 4โอเค ขั้นตอนต่อไปก็วางแทร็ปนะครับผม แท็บนี่ผมวางไม่ค่อยเป็นนะ ผมวางไม่ค่อยเก่งเลยแหละ ผมไม่รู้ว่า มันอาจจะดูขัดหูขัดตาใครบางคน นะครับเพราะผมวางไม่ค่อยเป็นเหมือนกันที่แจ้งเตือนเลยว่า นี่เอ้ยโอ้ยมันต้องวางแถบแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ ต้องวางแบบนี้โอเค แอค EP หน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำเอาชีวิตรอดใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะวันไหน เพราะว่าการเอาชีวิตรอดใหม่นี่ถือว่ามันก็ดูแบบ เป็นคอนเทนต์ที่ดี ผมว่าผมต้องเอาแท็บออกนะครับ เพราะว่ามันดูเกะกะโลกหูโลกตา โอเค ตั้งนี้นะเป็นเสาขึ้นไป โอเค ปึ๊บอุ้ยล่วงล่วงล่วงเจ็บเจ็บ เฮ้ยง่วง นี่นะครับผมเดี๋ยวก็จะมาขุดแท็บออกนะครับผมแล้วก็ทำใหม่ นะครับ ท่านผู้ชม นี่เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็จะ วางแท็บสวยๆกันนะครับบ้านน้อยๆกระต๊อบน้อยๆ ผมไม่รู้นะว่าใครคิดยังไงแต่ผมว่ามันสวยดีมันน่ารักนะคลาสสิกแบบนี้ เพราะว่าผมก็โตมากับเกม Minecraft นะครับ โตมากับเกม Minecraft เหมือนกัน ผมรู้จักกับเกม Minecraft มาประมาณ 8-9 ปีแล้วนะครับที่รู้จักมานะ รู้จักแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่ามันต้องเสียตังค์ในการเล่นต้องซื้อ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะเพราะว่าของผมมันสมัคร Xbox ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมทำให้นะครับ ในอนาคต อาจจะเห็นผม เล่นกับเพื่อนๆนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวก็ต้องไปเอากระจกมาใส่อีก นี่ วางผิดบล็อกครับผมต้องไปคราฟมาใหม่นะครับ โอเค ทีนี้ก็เราก็จะ ไปเอากระจกนะครับผม กระจกนี่ก็น่าจะ ทำเผื่อๆไว้นะครับในอนาคตอาจจะได้ทำแบบหลังใหญ่กว่านี้ แต่ผมอยากรู้มากๆเลยนะคน เด็กปัจจุบันนี่เขายังชอบเล่น Minecraft กันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าณปัจจุบันนะครับ เห็นคนดังๆก็ยังเล่นกันอยู่นะแต่ว่าน้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ น้อยมากๆนะครับที่ คนจะเล่นเกม Minecraft แต่ก็ยังเป็นเกมฮิตติดอันดับต้นๆอยู่ เทียบเท่ากับ Free Fire ROV เลย เกม Minecraft เป็นเกมที่ create มากๆ ช่องดังๆที่ผมดูเนี่ยโอ้เป็นช่องในวัยเด็กผมเลย ติดตาติดใจจริงๆครับผม โอเคกระจกนี่ไงกระจกโอเคนะครับผม แล้วเราก็จะไปใส่กระจกกันนะครับทุกคน เห็นไหม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกระต๊อบน้อยๆของผมแล้วนะครับผม โอเคใส่เดี๋ยวผมจะใส่ประตูก่อนนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับผม ตัดต่อไม่ค่อยเป็นถ้าตัดต่อเป็นเนี่ย เอฟเฟกต์นี่ระนาวเลยนะครับ กระจึบนี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับใส่กระจกตามด้วยกระจก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ช่องดังๆนี่อย่างเช่นเว็บคุงอันเนี้ยโอ้ติดตามเขาโคตรนาน